กระทะมีกี่แบบครับพี่ตวง และแบบไหนใช้ทำอะไรบ้างครับ
เอามาดูตั้งแต่อันแรกนะคะ อันนี้ค่ะเป็นที่นิยมในการที่จะใช้ผัดผักบุ้งหรือว่าผัดข้าวผัดค่ะ แบบนี้เขาเรียกว่ากระทะเหล็กค่ะ แผ่กระจายความร้อนได้เร็วมากค่ะ เวลาที่เราต้องการใช้ให้เขามีกลิ่นคั่วกระทะค่ะ ต้องกระทะเหล็กเท่านั้น อันนี้นะคะกระทะอลูมิเนียมค่ะ เป็นกระทะหลักๆที่ใช้ในครัวอาหารไทยนะคะ เนื่องจากเขาทำจากโลหะที่เรียกว่าอลูมิเนียมค่ะ การกระจายความร้อนไม่เร็วเท่ากระทะเหล็ก แต่ว่าก็ไม่ช้าค่ะ แบบนี้ค่ะ เขาเรียกว่าเป็นกระทะ non-stick อีกอย่างหนึ่ง ราคาไม่แพง น้ำหนักไม่ไม่หนักมากนะคะ การกระจายความร้อนเนี่ยค่อนข้างดีค่ะ แบรนด์ของเมืองไทยค่ะ สามารถหาซื้อได้ทั่วไป ส่วนอันนี้ค่ะ เอาแบบมือโปรหน่อยนะคะ ก็จะเป็นกระทะสแตนเลสค่ะ การที่ใช้กระทะสแตนเลสเนี่ยเขาดีอย่างหนึ่งค่ะ เรื่องของการทนความเป็นกรดเป็นด่าง บางครั้งทำคาราเมลค่ะ ความร้อนสูงมากๆค่ะ สูงเกินกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา ถ้าเป็นพวกกระทะเทฟลอน non-stick ค่ะ ไม่นิยมให้ใช้ เนื่องจากความร้อนค่ะ มันจะไปละลายสารเคลือบบนผิวหน้าของกระทะค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นสแตนเลสแบบนี้ค่ะ เขาทนความร้อนได้สูงๆค่ะ เวลาทำคาราเมลนะคะ ใช้กระทะสแตนเลสแบบนี้ค่ะ work มากค่ะสำหรับคนที่ชอบย่างเนื้อ แล้วก็ไม่ต้องเอาเตาย่าง ก็สามารถใช้กระทะแบบ grill pan ก็คือเขาจะมีลอนๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็วางชิ้นเนื้อไม่ว่าเป็นสเต็กเนื้อหรือเป็น pork chop ค่ะ วางลงไปก็จะเกิดแนวสวยงามแบบนี้ค่ะทำให้สเต็กชิ้นนั้นของเราเพิ่มความสวยงาม แล้วก็มีความหอมของกลิ่นของเวลาที่เนื้อสัตว์เนี่ยโดนความร้อนแล้วก็มีไหม้ๆนิดๆค่ะ อุ๊ยเสน่ห์เลยค่ะ ค่ะ มาถึงตัวจุดที่เขาไว้ขันน็อตนะคะ บางกระทะก็จะมีจุดแบบนี้ บางใบก็ไม่มี บางใบก็ไม่มีแบบนี้ บอกว่าตัวนี้เนี่ยถ้าเป็นกระทะที่ควรจะเป็นก็คือถ้าตัวนี้ไม่มีได้เป็นดีเลยค่ะ เพราะว่าการที่มีปุ่มหรือว่าเป็นปุ่มน็อตเนี่ยเศษอาหารค่ะที่เราล้างไม่ถึงเนี่ยมันสามารถที่จะไปติดในซอกหลืบของเจ้าเจ้าน็อตตัวเล็กๆแบบนี้ค่ะ นานๆเข้าไปค่ะ มันก็เกิดให้เป็นแหล่งแหล่งเพาะเชื้อค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่าตัวนี้ไม่มีปุ่ม มาดามว่ามัน work มากค่ะ